ถ้าเราจะมีอะไรกันครั้งแรกควรจะไปทำที่ไหนดี สัมภาษณ์หน่อย
โรงแรมครับ
โรงแรม
ที่บ้านครับ
ที่บ้าน
โรงแรมครับ
บ้านครับ
โรงแรมครับ
ไม่มีใครที่ป่าช้าสนามหญ้าหน้าวัดเวิร์ดบ้างเลยวะ มีแต่โรงแรมกับที่บ้านครับแต่ผู้ชายกลุ่มนี้ใช้ได้ เขาบอกว่าเรื่องนี้มันแปลกนะไอ้เรื่องการจะมีเพศสัมพันธ์ระหว่างชายหญิงเนี่ย ผู้หญิงก็จะคิดว่าเอ๊ะเราสมควรจะมีกับเขาไหมมีแล้วเขาจะรักเราหรือเปล่าเขารักเราแล้วเขาจะรักเราตลอดไปไหมมีแล้วมันจะท้องหรือเปล่ามันจะเจ็บไหมมันจะติดโรคไหมโอ้โหเรื่องคิดเยอะยาวไหมผู้หญิงนะ แต่ผู้ชายก็คิดอย่างเดียวรู้ไหมครับ ที่ไหนดีวะ เข้าใจไหมเพราะนั้นเนี่ยคำถามเนี่ยตรงใจผู้ชายมากเลยว่าผู้หญิงไม่ต้องกลัวนะผู้ชายถ้ามีโอกาสเปิดเขาจะมีไหมครับน้องครับ มีไหมครับ มีไหม ผมถามแบบตรงไปตรงมาเลย ถ้าสมมุติว่าเขามีโอกาสเปิดที่จะมีความสัมพันธ์กับน้องๆผู้หญิงเขาจะมีไหมครับ มีก็คือแค่เขาหาสถานที่และสมมุติว่าเขามีความสัมพันธ์กับเราอยู่แล้ววันดีคืนดีเกิดเขาหล่อมาก มีผู้หญิงคนเปิดโอกาสให้เขาเขาจะมีไหม เออเห็นไหมเพราะนั้นอย่าเพิ่งไปมีรีบเร็วนักอย่าเพิ่งไปมีรีบเร็วนักแล้วหลัง
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว